สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือ เรื่องทุกคำพูด มีพลัง กุญแจสู่ความรุ่งโรจน์ของคุณ Yvonne Oswald คุณจะมั่งคั่ง ร่ำรวยมากขึ้น เป็นที่รัก และมีความรักมากขึ้น และคุณจะสมปรารถนาในทุกสิ่งเมื่อคุณเปลี่ยนวิธีพูดของคุณอย่างสิ้นเชิง บทนำ พลังคำพูด คุณอยากกำจัดอารมณ์เชิงลบและข้อจำกัดทางความคิด เพื่อให้ความสำเร็จเข้ามาแทนที่ภายในไม่ถึงนาทีไหม คุณอยากเข้าไปยังสภาวะพลังงานสูง เพื่อเปิดกว้างรับขุมพลังงานภายในอันยิ่งใหญ่มหาศาลและเชื่อมโยงกับจักรวาลที่อุดมสมบูรณ์ไหม คุณอยากมีเรื่องคุยกับคนอื่นและกับตัวเองมากขึ้น ไปถึงขั้นที่จะช่วยให้คุณได้ทุกสิ่งที่ต้องการมาอย่างง่ายดาย และมีประสิทธิภาพหรือไม่ ทั้งหมดนี้และมากกว่านี้ย่อมเป็นไปได้ หากเราเข้าสู่ดินแดนที่เรายังไม่รู้จักที่จะอยู่ในความคิดของเราเอง จากการศึกษาของเรมอนด์ เบิร์สวิทเทิลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคำที่คุณใช้พูดกับผู้อื่นจะส่งผลแค่ร้อยละเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่คุณจะได้รับจากการสื่อสารของคุณ แต่คำที่คุณใช้พูดกับตัวเองจะส่งผลต่อสิ่งที่คุณจะได้รับในชีวิตเต็มร้อย เพราะจิตใจอันน่าอัศจรรย์ของคุณจะแปลและทำตามคำสั่งสอนของคุณอย่างน่าทึ่ง ฉะนั้นคุณคือเจ้าแห่งการสื่อสารอยู่แล้ว คุณจะสื่อสารได้ดีแค่ไหน ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการตอบสนองที่คุณได้กลับมา นั่นคือความหมายว่าคุณคนเดียวเท่านั้นที่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่คนอื่นเข้าใจ ความจริงแล้วความสำเร็จทุกด้านในชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับความสามารถที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจคุณ เนื้อหา เก้า บทต่อไปนี้เป็นเรื่องง่าย แต่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณได้อย่างลึกล้ำ และจะแสดงให้คุณเห็นวิธีที่จะกดสวิตช์เปิด ให้กับภาษาที่คุณใช้ ที่นำคุณไปสู่โชคชะตาแสนวิเศษที่เต็มไปด้วยรางวัลมากมาย นั่นคือการสื่อสารได้ดีขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาลึกๆในใจ และทำฝันของคุณให้เป็นจริง คุณจะได้รับ คุณจะได้รู้จักความแตกต่างระหว่างคำพลังงานต่ำกับคำพลังงานสูง และเรียนรู้ว่าพวกมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง ทั้งความรู้ ความรัก ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง สุขภาพ ความสุข ทุกอย่างที่คุณสมควรได้ มันเป็นของคุณอยู่แล้ว แค่รอให้คุณใช้คำที่ถูกต้องที่จะเชื่อมโยงคุณกับมัน มาดูข้อมูลพื้นฐานเล็กน้อยก่อนที่เราจะเริ่มกัน การสื่อสารได้เริ่มต้นขึ้นที่ตรงไหน ก่อนที่จะพัฒนาเป็นภาษาพูด มีการใช้ท่าทางและภาษากาย นักวิจัยมากมายเชื่อว่ารูปแบบการสื่อสารนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างน้อยเมื่อ สี่ ล้านปีก่อน สัตว์ที่มีลักษณะเหมือนลิงใช้สองขาก้าวเดิน มือของพวกมันเลยเป็นอิสระ จึงสามารถออกอิริยาบถแสดงท่าทางในการสื่อสารได้ หลักฐานของกลุ่มและการเข้ากลุ่มสังคมยังมีปรากฏให้เห็นอยู่ในช่วงเวลานี้ และเริ่มมีการสื่อสารแบบอวัจนภาษา ทั้งการโบกมือการทำท่าทางที่อาจวิวัฒนาการขึ้น อันเป็นผลมาจากโครงสร้างสังคมที่เกาะกลุ่มและร่วมมือกัน ที่เกิดขึ้นมะที่เกิดมากขึ้น หนึ่งในข้อดีของการสื่อสารแบบอวัจนภาษาก็คือความเงียบ ซึ่งเป็นกลไกการป้องกันตัวเองที่ยอดเยี่ยมในท่ามกลางนักล่า การสื่อสารแบบอวัจนภาษาอย่างมีจุดหมาย เช่น การชี้ตำแหน่ง จะไม่พบในหมู่ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในกลุ่มไพรเมตสายพันธุ์อื่น วงเล็บลิง ค่าง ชะนี และเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราแตกต่างจากสัตว์ ความจริงจากการศึกษาที่จัดทำขึ้นที่สถาบันมักพลังค์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เด็กทารกสามารถชี้ได้อัตโนมัติก่อนพูดได้หลายสัปดาห์ สมองแบ่งออกเป็นสามชั้นหลักๆก็คือสมองส่วนสัญชาตญาณ สมองส่วนกลางหรือสมองส่วนอารมณ์ และสมองส่วนปัญญา ที่เป็นส่วนที่พัฒนาหลังสุด สมองส่วนสัญชาตญาณแบบเก่าเน้นการเคลื่อนไหวทางกายและการเอาตัวรอด สมองส่วนกลางเชื่อมโยงกับอารมณ์ ความรู้สึกเป็นหลัก เช่น กลัว โกรธ รัก หลง และการแลกเปลี่ยนความคิดหรือความรู้สึก มันถูกเรียกว่าสมองกลุ่ม หรือสมองส่วนอารมณ์ นี่คือกลุ่มระบบสมองที่เริ่มวิวัฒนาการมากขึ้นเมื่อเราเริ่มเข้าสังคม เป้าหมายของมันเป็นเพียงเป้าหมายระยะสั้น และเน้นแต่ดีเลว ถูกผิด ของคุณหรือของฉันเป็นหลัก มันเป็นความเคยชิน เป็นลำดับขั้น และเป็นเรื่องง่าย มันไม่มีความสามารถที่จะเติบโตหรือเห็นไกลถึงอนาคต เพราะมันคิดถึงแต่สิ่งที่เป็นคู่ตรงข้าม ส่วนสมองที่ใหม่ล่าสุดก็คือสมองส่วนปัญญา แน่นอนคำว่าใหม่เป็นคำเปรียบเทียบเฉยๆ เพราะมันพัฒนามาราว สองแสน หรือ หนึ่งแสนห้าพัน ปีที่ผ่านมาล่าสุด และตอนนี้ที่เริ่มมีการใช้ภาษาในรูปแบบของอากัปกิริยาท่าทาง ทุกวันนี้เวลาที่เราพูด เรายังใช้ท่าทางและภาษากายเพื่อเสริมสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสาร ความจริงเราใช้ภาษากายโดยไม่รู้ตัวมากถึงร้อยละห้าสิบห้าของการสื่อสารทั้งหมด ง่ายๆ ลองขอให้ใครสักคนอธิบายว่าลายก้นหอยมีลักษณะอย่างไรโดยใช้แค่คำพูดอย่างเดียวดูสิ ภาษาที่ซับซ้อนอย่างที่เรารู้มันเกิดขึ้นราว หกหมื่นห้าพัน ปีก่อน ต้นกำเนิดของมันช่วยอธิบายว่าทำไมมนุษย์ผู้มีปัญญา วงเล็บโฮโมเซเปียน ถึงเข้ามาปกครองมนุษย์วานร ในยุโรปและมนุษย์ดึกดำบรรพ์ ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะคุณสมบัติอันน่าทึ่งของการใช้คำพูดที่ทำให้มันแตกต่างจากรูปแบบการสื่อสารอื่นๆก็คือ ความสามารถที่จะสร้างหรือก่อเกิดเผ่าพันธุ์ที่พัฒนาภาษาซับซ้อน สามารถมองเห็นภาพอนาคต พวกเขาจึงสร้างพื้นที่สำหรับตัวเองในอนาคต ตอนนี้เราสามารถนึกย้อนอดีตและคิดถึงอนาคตได้ด้วยความเร็วและความงดงาม เราสามารถเพ้อฝันและจินตนาการไกลออกไปเหนือกาลเวลา ที่มอบโอกาสให้กับเราอย่างไม่สิ้นสุด ที่สามารถถ่ายทอดได้ด้วยคำเพียงคำเดียว อย่างไรก็ตาม ภาษาที่เราใช้ตอนนี้ยังมียังคงมีคำที่คิดค้นกันมาตั้งแต่ หกหมื่นห้าพัน ปีก่อน เพื่ออธิบายความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการคิดแบบคู่ตรงข้ามของสมองส่วนกลาง ถ้าเราเปลี่ยนภาษาของเราอย่างมีสติทั้งคำที่เราใช้พูดกับตัวเองและผู้อื่นเราจะปรับรูปแบบระบบประสาทของเราให้ทันสมัยขึ้น ที่จะสะท้อนศักยภาพอันเฉลียวฉลาดของเราได้มากขึ้น และสร้างโลกใหม่ที่ต่างไป ที่เปิดกว้างมากขึ้นและมีความสุขขึ้นเพื่อตัวเราเอง สิ่งจำเป็นในการใช้ภาษาก็คือความสามารถที่จะเข้าใจและยอมรับมุมมองของความคิดของผู้อื่น เซลล์กระจกจะแข่งขันก็ต่อเมื่อลิงหรือมนุษย์จ้องมองการกระทำของอีกฝ่าย เป็นไปได้มากที่จะมีการเริ่มต้นในเซลล์ประสาทที่จะสร้างสัมพันธ์ ซึ่งฉันจะสอนวิธีใช้อย่างละเอียดในบทต่อไป ปัจจุบันนอกจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในกลุ่มไพรเมทแล้ว สายพันธุ์อื่นที่เรารู้ว่ามันมีเซลล์ และใช้เซลล์กระจกได้ก็คือช้าง ปลาโลมาและนกแก้ว เปิดเวทมนต์ในจิตของคุณ สมองชั้นนอก นีโอคอร์เทกซ์ ภาษาลาตินหมายถึงเปลือกชั้นใหม่ หรือเปลือกนอกชั้นใหม่ สร้างผิวชั้นบนสุดของสมองส่วนปัญญา และเป็นส่วนหนึ่งของสมองที่พัฒนาหลังสุด ข้อมูลที่ป้อนเข้าสู่ผิวนอกของสมองนี้ส่วนใหญ่มาจากกลีบสมองด้านหน้า ที่คอยปรับความคิดริเริ่ม จินตนาการและการตระหนักรู้ทางสังคม หน้าที่ของสมองส่วนนี้ก็คือ เป็นจุดที่สูตรมหัศจรรย์สร้างความสุขของคุณเริ่มต้นขึ้น เมื่อคุณติดต่อกับความสำนึกรู้ขั้นสูง ฉะนั้นจงใช้สมองส่วนบนสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในชีวิตทุกวัน คุณสามารถวางแผนเป้าหมาย นึกภาพโอกาสที่แสนวิเศษได้ด้วยเครื่องมือมหัศจรรย์นี้ แทนที่จะใช้สมองส่วนหน้าช่วยคุณตอนที่คุณรู้สึกว่ามีความสุขน้อยลง ถึงเวลาแล้วที่คุณควรหัดใช้มันและอยู่ในนั้นกับมันด้วยการกวาดล้างครั้งใหญ่ ที่จะกำจัดภาษาที่มาจากกระบวนการคิดของสมองส่วนกลาง ที่เห็นแต่คู่ตรงข้ามที่จะไปไกลกว่าที่คุณเคยคิดว่าเป็นไปได้ที่จะไขว่คว้ามา ในบทที่ห้าคุณจะได้เรียนรู้วิธีที่จะกำจัดรูปแบบการรบกวนของอารมณ์พลังงานต่ำในอดีตและความเชื่อที่ไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์เพื่อจะได้เพิ่มศักยภาพที่จะทำให้คุณปรารถนาปรากฏขึ้นจริงโดยการใช้สมองส่วนบนโดยตรงการใช้สมองส่วนปัญญากับสมองส่วนอารมณ์ผสมผสานกันอย่างสร้างสรรค์จะช่วยให้คุณใช้สมองทั้งระบบได้อย่างเต็มที่ ด้วยการกำจัดรูปแบบการรบกวนทั้งหมดออกจากจิตใจของคุณ คุณกระตุ้นความสำนึกรู้ขั้นสูงในสมองส่วนปัญญาให้พัฒนามากขึ้นคุณชัดเจนมากขึ้นคุณได้สัมผัสกับความสงบภายในอย่างต่อเนื่องกับความเชื่อมั่นแม้แต่ตอนที่สิ่งต่างๆไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการ อันที่จริงเมื่อคุณก้าวกระโดดเข้าสู่ระดับความสำนึกรู้ ที่สูงขึ้นสิ่งต่างๆจะผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณรวดเร็วมากทีเดียวและคุณจะเห็นว่าคุณมั่นใจตลอดเวลารู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจ ทุกอย่างควบคุมได้และมีแรงกระตุ้นผลักดันตัวเองคุณสามารถใช้ศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่คุณรักคนที่คุณเป็นรักจุดที่คุณอยู่และเปี่ยมไปด้วยความหวังที่จะเห็นความก้าวหน้าของมวลมนุษยชาติเมื่อระดับความเชื่อมั่นของคุณสูงขึ้นแรงจูงใจของคุณที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จย่อมเพิ่มมากขึ้นด้วย เมื่อใช้ความรู้และเครื่องมือที่มอบให้ในหนังสือเล่มนี้คุณจะติดต่อกับขุมพลังมหาศาลแหล่งความรู้และพลังอำนาจที่ไม่เคยเข้าใกล้มาก่อน ได้ภายในพริบตาด้วยการกำจัดคำพลังงานต่ำให้หมดไปจากความคิดและภาษาของคุณและเปลี่ยนมันเป็นคำพลังงานสูงให้หมด คำพลังงานต่ำมาพร้อมกับอารมณ์และความคิดพลังงานต่ำปกติแล้วพวกมันคือความเชื่อที่ไร้สติ และต้นแบบที่เรายึดถือในชีวิตและโลกที่ไม่ค่อยเกื้อหนุนแถมยังคอยกีดกันไม่ให้เราประสบความสำเร็จอย่างที่เราต้องการ คนส่วนใหญ่ชอบพูดกับตัวเองโดยใช้คำพลังงานต่ำเช่นฉันไม่ดีพอหรือฉันไม่สมควรจะมีความสุขรวยและพลังงานต่ำพวกนี้จะกระจายอยู่ทั่ว อยู่ทั่วตอนที่เราสื่อสารกับผู้อื่นมันยังคอยทำตัวเป็นคลื่นแทรกอยู่ข้างในเพื่อที่จะเพื่อที่จะ เป็นเป้าหมายและความใฝ่ฝันของเราอาจจะดูไม่ง่ายนักที่จะทำให้เราให้เราสำเร็จได้ คำพลังงานสูงมาพร้อมกับอารมณ์และความคิดพลังงานสูงเราฝึกใช้คำเหล่านี้จนกระทั่งอารมณ์และความคิดของเราอยู่ตัว และชีวิตของเราก็จะเริ่มกลายเป็นประสบการณ์พลังงานสูงได้อย่างง่ายดายและถึงแก่นโดยไม่ต้องทำอะไรมากการผสมผสานการเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนบทสนทนาทั้งภายในและภายนอกกับการจำกัดความเชื่อที่จำกัดอารมณ์ลบเข้าด้วยกันมันส่งสัญญาณที่ชัดเจนและตั้งใจ ไปยังความคิดของเราที่จะขนรางวัลกลับมาหาเราโดยตรง เมื่อทำเช่นนี้แล้วเราสร้างหนทางติดต่อเชื่อมโยงโดยตรงกับขุมพลังมหาศาลของความสำนึกรู้สากล หรือที่เราเรียกว่าพระเจ้า หรือจิตสากล ความสำนึกรู้ล้วนๆที่อยู่เหนือค่าวัดใดๆที่เรารู้จัก คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าสามารถกำจัดอารมณ์ลบ ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาตกต่ำในชีวิตของคุณให้หมดไปภายในไม่ถึงนาที และสามารถจดจำพวกมันได้ด้วยความรู้สึกดีเหมือนเวลาที่มีความสุข ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแค่ไหนหากฉันสอนให้คุณรู้จักการใช้คำพลังงานสูงอย่างรู้ตัว คุณอยากรู้จักอำนาจวิเศษของจิต เทคนิคและแบบฝึกหัดที่จะปรับเปลี่ยนสภาวะทางอารมณ์ หรือควบคุมความคิดได้ทันทีไหม หนังสือเล่มนี้จะนำเสนอแบบฝึกหัดที่เรียบง่ายแต่งดงาม ที่จะช่วยให้คุณเป็นผู้บงการชีวิตของคุณได้อย่างสบาย ความรู้ขั้นสูงที่คุณกำลังจะค้นพบต่อไปนี้ สามารถพาคุณไปสัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ฉันช่วยพัฒนาชีวิตผู้คนมากมายให้ไปให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นในฐานะนักบำบัด และผู้และผู้ที่คอยให้ความช่วยเหลือด้วยการฝึก และสอนพวกเขาให้รู้จักวิธีพัฒนาและเปลี่ยนแปลงชีวิต ทั้งในด้านส่วนตัวและในหน้าที่การงานผ่านพลังคำพูด ฉันนำความรู้ที่ได้จากการให้คำปรึกษาคนนับพันจากทุกอาชีพมารวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ เพื่อให้คุณจะได้ค้นพบเส้นทางพิเศษที่จะนำพาชีวิตและโชคชะตาของคุณไปได้เช่นกัน เอาล่ะพร้อมหรือยังที่จะกดสวิตช์กับพลังคำพูดของคุณ ออกเดินทางไปกับฉัน เรียนรู้ที่จะพูดและคิดถึงอนาคตอันสดใสของคุณให้เป็นจริง ทีละคำ ทีละความคิด เพิ่มชีวิตให้คำพูดและคำพูดจะนำชีวิต ความรักและความสำเร็จมาให้กับคุณ บทที่หนึ่ง อำนาจของการตัดสินใจที่ชัดเจน จงเป็นของขวัญให้กับชีวิต เพราะชีวิตคือของขวัญ การเลือกและการเปลี่ยนแปลงนำอิสระมาให้ คุณสามารถเปลี่ยนใจคุณด้วยความเร็วของความคิด จิตไร้สำนึกของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่าที่คุณนึกว่าจะเป็นไปได้ ความจริงแล้ว ความจริงเป็นแค่การรับรู้ที่คุณมีต่อสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันเป็นจริง เมื่อวานคุณเชื่อว่าวันนี้คือวันพรุ่งนี้ วงเล็บอนาคต พรุ่งนี้คุณเชื่อว่าวันนี้คือเมื่อวาน วงเล็บอดีต ตอนคุณหกขวบ คุณเชื่อว่าคุณหกขวบ พอถึงวันเกิดวันรุ่งขึ้น คุณเชื่อทันทีว่าคุณเจ็ดขวบ คุณเห็น คุณมอง คุณรู้สึก คุณคิด และคุณเชื่อสิ่งที่คุณเพ่งมอง คุณมีความรู้และสติปัญญาจากจากสิ่งไร้การที่อยู่ในเซลล์ของร่างกาย การตัดสินใจเป็นเรื่องของการแก้ไขความคิดที่ล้าสมัย มันคือจิตสำนึกของคุณที่เป็นตัวเลือก และตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลงภายในเกิดขึ้นในระดับของจิตไร้สำนึก และการเกิดขึ้นฉับพลันทันที คุณอาจจะเคยได้ยินคนอื่นพูดว่าต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะเลิกบุหรี่ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วมันอาจใช้เวลาเป็นปีที่จะตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนนิสัย แต่ใช้เวลาไม่ถึงวินาทีที่จะเลิกมันจริงๆ หลายคนบอกฉันว่าพวกเขารู้สึกว่ามันง่ายที่จะตัดสินใจ ลองดูเรื่องนี้สิ ถ้าคุณตื่นวันละ สิบหกถึงสิบเจ็ด ชั่วโมง และคุณแค่เลือกหนึ่งตัวเลือกทุกนาที จะกินอะไร จะคิดอะไร จะพูดอะไร จะหายใจอย่างไร จะขยับตัวอย่างไร จะออกกำลังกายอย่างไร จะไปไหนต่อ จะพูดกับใคร คุณตัดสินใจอย่างมีสติอย่างน้อยเป็นพันครั้งไม่เว้นแต่ละวัน ฉะนั้นคุณเพิ่งพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าคุณรู้จักวิธีการตัดสินใจปกติเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วคุณจะหาข้อสรุปเพื่อตัดสินใจเรื่องที่มีแก่นสารกว่านี้ได้อย่างไร ขอให้ฉันแสดงให้คุณเห็นว่ามันง่ายแค่ไหน เตรียมสมุดที่จะจดความก้าวหน้าไปสู่อนาคตอันสดใสไว้ คุณพร้อมหรือยัง การตัดสินใจง่ายๆ หนึ่งถึงสิบ การตัดสินใจด้วยการให้คะแนน หนึ่งถึงสิบ เป็นรูปแบบหนึ่งในวิชาวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวประยุกต์ วิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหว เป็นวิธีที่ใช้ทดสอบการตอบสนองของกล้ามเนื้อในร่างกาย ต่อการกระตุ้นและการได้รับพิสูจน์และยืนยันทางวิทยาศาสตร์มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว จากการริเริ่มวิจัยเป็นครั้งแรกของดอกเตอร์จอร์จ กูดฮาร์ต ดอกเตอร์จอห์นไดมอนด์ได้ทำการศึกษาและสาธิตข้อเท็จจริงที่ว่ากล้ามเนื้อตอบสนองต่อสิ่งเร้าทั้งทางกายและทางจิต การติดต่อระหว่างกายและจิตมีกลไกเพื่อความอยู่รอดที่ทรงพลังมากที่กล้ามเนื้อจะตอบสนองทันทีต่อสิ่งที่จริงและไม่จริง ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีสำหรับคุณ นี่เป็นวิธีที่ทั้งง่าย ทั้งเร็วและเชื่อถือได้ ที่จะกระตุ้นความมั่นใจให้กับการตัดสินใจของคุณเอง ที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ตัดสินใจได้มั่นใจขึ้นและรวดเร็วขึ้น ยิ่งคุณใช้มันมากเท่าไหร่ การรับรู้ทางประสาทสัมผัสของคุณ จะเพิ่มขึ้นทวีคูณ ที่ทำให้คุณตรวจสอบชีวิตให้เป็นปกติทุกวัน คุณสามารถคิดทบทวนกลยุทธ์เพื่ออนาคตได้อีกครั้งด้วยการใช้เครื่องมือใหม่นี้ สองเดือนหลังจากที่ฉันคลอดลูกสาว เคที่ ฮอร์โมน ฮอร์โมนของฉันก็เกิดพุ่งพล่าน ฉันไม่สามารถทำงานได้ดีนัก ฉันเปลี่ยนจากผู้หญิงที่มีศักยภาพสูงกลายเป็นคนที่ทำได้แค่จัดการงานให้ผ่านพ้นไปวันๆ ที่บางวันยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำ วันหนึ่งวิล สามีของฉันขอให้ฉันช่วยหาเบอร์โทรศัพท์ ฉันตอบว่าวันนี้ฉันทำไม่ไหว ฉันหมายความอย่างนั้นจริงๆ ฉันต้องวางแผน วัน อย่างระวังที่ฉันทำงานได้ แค่วันละนิดวันละหน่อย เท่าที่พอจะรับไหว การหาเบอร์โทรศัพท์ดูจะเป็นงานใหญ่มาก แต่การตัดสินใจยิ่งไปกัน ยิ่งไปกันใหญ่ ฉันพบว่าฉันไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญได้เลย วันที่ฉันค้นพบวิธีให้คะแนนหนึ่งถึงสิบ คือวันที่ฉันจ้างพี่เลี้ยงเพื่อที่จะได้มีเวลาพักจากการเป็นแม่สักสองชั่วโมง วันนั้นฉันไม่สามารถตัดสินใจได้เลยว่าฉันจะไปช้อปปิ้งหรือว่ายน้ำดี ผ่านไปยี่สิบนาที ฉันยังนั่งแหมะอยู่ที่โซฟาถามตัวเองอยู่นั่นแหละว่าช้อปปิ้งดีหรือว่ายน้ำดีช้อปปิ้งดีหรือว่ายน้ำดี ในที่สุด ฉันก็หลุดออกจากตรงนั้นด้วยการคิดว่าเอาละอีวอน ลองให้คะแนนหนึ่งถึงสิบ อย่างไหนจะทำให้ฉันรู้สึกดีกว่ากัน ช้อปปิ้งหรือว่ายน้ำ คำตอบก็คือว่ายน้ำ เจ็ดคะแนน ช้อปปิ้ง สี่คะแนน โอเค งั้นไปว่ายน้ำ การว่ายน้ำในวันนั้น เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย ฉันเริ่มใช้วิธีนี้ในการตัดสินใจเรื่องง่ายๆ เช่นเช้านี้จะกินอะไรดี ขนมปัง เจ็ดคะแนน ซีเรียล สองคะแนน งั้นกินขนมปัง ฉันพบว่าวิธีนี้ได้ผลกับทุกเรื่อง มากเสียจนขนาดฉันใช้มันตัดสินใจในเรื่องใหญ่อีกด้วย ตัวตนภายในของคุณ จิตไร้สำนึกของคุณ และแหล่งที่มา ของคำตอบทั้งหลาย มันรู้จักจักรวาลดีกว่าจิตสำนึกของคุณ เยอะ เมื่อนำมันมาใช้กับสิ่งที่คุณจำเป็นต้องได้ เพราะคุณ คือสิ่งที่มันสนใจที่สุด ตอนนี้มันมันและทุกอนูในร่างกายของคุณ ทุก ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย ล้านล้านเซลล์ในร่างกายของคุณ กำลังรอฟังคำสั่งของคุณอยู่ทุกขณะอย่างกระตือรือร้นเต็มที่ คุณสามารถทดสอบวิธีที่จะดูว่าคุณติดต่อกับตัวตนภายในของคุณมากแค่ไหน ด้วยการพูดประโยคที่เป็นจริงและไม่เป็นจริง แล้วถามตัวเองว่าคุณให้คะแนนเท่าไหร่ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ เช่น ฉันชื่อจิม ศูนย์ ฉันชื่ออีวอน สิบ การตัดสินใจด้วยการให้คะแนน หนึ่งถึงสิบ ในชีวิตประจำวัน ก่อน เช่น จะดีกับฉันแค่ไหน ถ้าคืนนี้ ฉันได้กินพาสต้า ยิ่งคุณตอบได้เร็วเท่าไหร่ คุณยิ่งเชื่อมั่นได้มากเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่ควรจำไว้ก็คือ ถ้าคะแนนที่คุณให้คือ ห้า หรือน้อยกว่านั้น คำตอบก็คือไม่ จะดีกับฉันแค่ไหน ถ้าเป็นคำถามที่ดีกว่า ฉันอยาก จุดจุดจุดไหม มากทีเดียว จริงอยู่ คุณอยากแต่งงานกับจิม หรือแมรี่ แต่มันจะดีกับคุณไหมล่ะ นั่นมันคนละเรื่องกันเลย วิธีที่คุณถาม สำคัญอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจที่ชัดเจน ด้วยการถามว่าจิม ดีแค่ไหนสำหรับฉันตอนนี้ คุณอาจจะให้เจ็ดคะแนน นั่นหมายความว่าเขาอาจจะสอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณ หรือไม่ เขาก็เป็นคนที่ดีสำหรับคุณในตอนนี้ แต่ด้วยการถามว่าจิมดี จิมจะดีแค่ไหนสำหรับฉันในอีกห้าปีข้างหน้า คะแนนของคุณอาจเหลือสี่ นั่นหมายความว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าความสัมพันธ์นี้จะจบลงหรือไม่ แต่เมื่อไหร่ต่างหาก ฉะนั้นมันไม่ได้พาคุณไปถึงไหนเลย ลองใช้วิธีนี้สำรวจมิตรภาพทั้งหมดที่คุณมี คุณอาจจะได้คำตอบที่น่าสนใจก็ได้ ลองถามตัวเองแบบนี้ งานนี้ดีสำหรับฉันแค่ไหนในตอนนี้ ถ้าคะแนนของคุณคือห้าหรือต่ำกว่านั้นมองหางานอื่นได้แล้ว เพราะคุณ เลยเวลาที่จะลาออกจากที่นั่นมานานแล้ว คุณจะไม่เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองงั้นหรือ ลองใช้วิธีนี้ ทุกวันกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ สักเดือนหนึ่งดูสิ เช่น ร่างกายของฉันจำเป็นต้องการได้รับอะไร ต้อง ต้องได้รับอะไรเป็นอาหารกลางวัน อีกวิธีที่จะเริ่มถามก็คือถามว่ามีแววที่จะจุดๆๆแค่ไหน ฉันพบว่า คำถามนี้มีประโยชน์มากสำหรับการตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทอง เช่น มีแววที่ฉันจะหาเงินจากการลงทุนใหม่นี้แค่ไหน จะดีแค่ไหน จุดๆๆยังสามารถปรับเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนงานจะดีแค่ไหนสำหรับฉันในแง่ของการเงินอารมณ์กายและใจ บางทีคุณอาจจะให้สองคะแนนและแปดคะแนนทีเดียวพร้อมกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นลองกลับคำถามที่ว่าจะดีแค่ไหนถ้าฉันหยุดพักร้อน ซึ่ง คุณให้สองคะแนนและแปดคะแนน สองคะแนนเพราะบางทีคุณอาจจะยุ่งเกินกว่าที่จะไปเที่ยวสนุกสนาน และแปดคะแนนเพราะคุณอยากจะไปพักผ่อนจริงๆ ไปเป็นคำถามที่ว่าจะดีแค่ไหน ถ้าฉัน ไม่พักร้อน คะแนนคือสองจากสิบ คะแนนน้อยแปลว่าไม่ดี ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เริ่มวางแผนวันหยุด หลังเสร็จธุระ และไปเที่ยวให้สนุกไปเลย เหตุผลที่ความคิดของคุณเอาชนะคำว่าไม่ ในประโยคนี้ก็เพราะพลังลบเฉียบพลันที่มีนัยสำคัญ ที่เกิดจากการคิดว่าจะอยู่ทำงานดีหรือพักร้อนดี สั่งการให้จิตไร้สำนึกคิดหาทางเลือกที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณมากที่สุด เพราะมันคือภารกิจสำคัญอันดับแรกของจิตไร้สำนึก ที่จะต้องคอยทำให้เรามีชีวิตและมีสุขภาพแข็งแรง และมันฉกฉวยทุกโอกาสที่จะทำเช่นนั้น สนุกกับการหัดที่จะเชื่อมั่นความสามารถในการตัดสินใจที่คุณมีมาตั้งแต่เกิด หลังจากแค่หนึ่งสัปดาห์คุณจะติดต่อกับสิ่งที่ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของคุณที่ต้องการเพื่อรักษาสมดุลได้มากขึ้นและสัญชาตญาณโดยธรรมชาติของคุณจะพัฒนาขึ้นด้วย สำหรับวันนี้ Manomoney Podcast สวัสดีครับ หากท่านดูและชอบใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ